เผยคำพูดลีน่าจังถึงกับสะอื้นกลางไลฟ์ สืบเนื่องจากกรณีที่มดดำคชาภาได้เชิญแม่ลีน่าจังไปออกรายการพูดคุยถึงปมประเด็นพิงกี้สาวิกาชัยเดชและอีกรายที่ได้มีรายชื่อจาก Forex ที ดี จนกระทั่งราชทัณฑ์ร่อนหนังสือเตรียมเอาผิดสองพิธีกรในรายการดังกล่าวซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านมดดำคชาภาก็ได้ออกมาชี้แจงและก้มกราบออกสื่อที่มีการพาดพิงกรมว่ามีผู้ที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำและใช้ชีวิตสวยหรูราวกับ วี ไอ พี อยู่สุขสบายใช้โทรศัพท์มือถือได้ว่าวันที่แขกรับเชิญมาเราพิธีกรไม่มีใครเชื่อและไม่มีการสนับสนุน มดดำยังแย้งว่าอย่าพูดไปเรื่อยนะไม่มีนะจริงหรือเราพยายามนำเสนอเบี่ยงประเด็นว่าไม่จริงด้วยเราไม่รู้ว่าเขาพูดไปเรื่อย ทางด้านมดดำคชาภายังกล่าวอีกว่าสิ่งหนึ่งคือจะไม่มีการนำเสนอเขาอีกแล้วไม่เคยเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นแต่แรกต้องกราบขอโทษจากใจกรมราชทัณฑ์ในการนำเสนอการควบคุมดูแลจากกรณีดังกล่าวเราแย้งทุกคำพูดเราไม่เชื่อไม่ใช่เขาพูดแล้วเราเอออไปหมดในฐานะผู้ดำเนินรายการแฉ คอนเทนต์เราไปกล่าวพาดพิงกรมราชทัณฑ์อย่างแรกขอกราบประทานอภัยที่ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดรู้สึกผิดจริงๆหลังจากนี้จะไม่มีการนำเสนอเรื่องราวของลีน่าจังอีกต่อไปจนกระทั่งล่าสุดแม่ลีน่าจังได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวโดยเอ่ยถึงมดดำคชาภาว่าเหมือนเป็นเรื่องของตนนำไปประจานออกสื่อและเผยนาทีสุดกลั้นน้ำตาไหลออกมากลางไลฟ์ โดยทางด้านลีน่าจังได้ออกมาพูดชี้แจงและยกมือขอโทษพร้อมบอกว่าไม่ได้เป็นการเต้าข่าวเป็นการร้องเรียนจากหนึ่งในผู้เสียหายที่บอกว่าตัวเองมีโอกาสเข้าไปเยี่ยมผู้ต้องหาในเรือนจำและนำมาเล่าว่าได้รับรู้ว่านายอภิรักษ์สามารถใช้โทรศัพท์ในการติดต่อกับคนข้างนอกได้จึงอยากให้ลีน่าจังช่วยเป็นกระบอกเสียงพูดในเรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงหรือกล่าวไม่ดีต่อราชทัณฑ์แต่อย่างใดเพียงแค่อยากให้ราชทัณฑ์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าจริงหรือเท็จพร้อมกับพนมมือขณะพูดและขอความกรุณาจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วย